สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ทานข้าวกับแป้งหอมนะคะ วันนี้แป้งหอมได้นึ่งปลาคอใหญ่ มีผักหลายอย่างด้วย นี่เพื่อนๆมากินข้าวกับแป้งหอมค่ะ วันนี้แป้งหอมใจดีมากินข้าวด้วย กินเลยค่ะ กินเลย อืม
เอากับยายอยู่บ้านนะโอ้เอาอยู่บอกอันขนมนะ
เอาอยู่จ้ะ
ไป
<laughs>
ไปกับเป็นบ้าไปตัวนี้ตัวแดดเดี๋ยวเจ้าลงหน้าลงหลัง
อืมแซ่บ
เอาจากพ่อจ้ะ มีแต่แผ่นน้อยแล้วนะ
เอาห่อเดียวจ้ะ
เพราะว่าแผ่นใหญ่เขาว่า หมอลำไม่ใช่เราตึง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 ในระบาดเนี่ย ดอกดอกประมาณเบิดบ่ได้มาหลายได้มาเจ็ดโล ก็บ่อยนะกินอร่อยไหมลูกสาวเจ้าวะ หน้าเกี้ยงห้อยๆผิวงามดีเว้ย หมอลำอันนี้บ่หมอลำงานบวชเพิ่นบ่ แล้วคือตึมๆนะท่านเหรอ อยู่ไสอะ
เออ จังอะ
อยู่บ้านเขาดีกว่า
เดี๋ยวนี้งานฉันจะห่อข้าวต้มมื้อนี้วะ อร่อยไหมคะ อืม อืม อืมมะนาวอ่ะ อืมเสื้อกันหนาวมาใส่บ้างว่าซั่น ลมพัดวีวีเสื้อกันหนาวก็บ่ใส่ อืม อืมลมพัด อืมอากาศเย็นเย็นจ้ะลมพัด อยู่นอกบ้านเนาะ อยู่นอกบ้านลมพัด อืม เอาเป็นตองนึง เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูบ่เคยนึ่งหรอกจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดแนวกินหลายอย่างแล้วก็เลยนึ่งลองเบิ่ง ก็แซ่บอยู่ ผัดเห็ดหูหนูก็ผัดแล้ว แกงใส่เห็ดใส่หยังก็เฮ็ดแล้ว ก็เลยมานึ่งกินซื่อซื่อก็แซ่บอยู่ พอกินอยู่ อืม คนน้อยบ่หนาวบ่ แม่คือหนาวแท้
อืมกลาง
ก้างบ่ ก้างออก อือ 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 เขาบ่มีก้าง อืม แม่ก็ทั้งเป็นคนมักหนาว ทั้งลูกบ่มักหนาว <chuckles> โชว์เสื้อ เอ้า แม่เอาให้ อืม บ่มีก้าง ซุมนี้ซุมมีก้าง ก้างมาพี้ ก้างมาไว้พี้ อืม กินซุมบ่มีก้าง มาค่ะ หือ อืม น้ำนี่บ่มีก้าง ไม่มีก้าง หือ อื้อฮือ กุ้งปลาข่อนัวๆ ผักหลายอย่าง <coughs> อืม อืม เอานี่ละ อืม แม่เอาก้างออกให้ มันไม่เอาก้าง เออ อืม อืม โอ้ ก้างปลาระวังเอาค่ะ ลอกออกเอา ระวังเอา อืม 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 วันนี้แป้งหอมกินข้าวอร่อยมาก แป้งหอมลาเพื่อนๆไปแค่นี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม น้องแป้งหอมค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แป้งหอมบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะลูก บ๊ายบาย